สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 28 ตุลาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 25 นะครับผม สำหรับวันที่ 25 นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 1 วิ่งรูด 3 กับ 2 สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 832002 สำหรับ 83 นะครับผมจะเป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 20 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 002 เป็นชุด 3 ตัวบน 3883 มาตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม ทางสปป.ลาวจะเอา 3883 ไปเกณฑ์ล่างนะครับผม สำหรับ 2002 มาในชุดวินนะครับผม แอดมินก็จับให้อยู่นะครับผม 0220 มาเด่น 2 ในตารางก็มานะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 28 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับจะมี 8 5 1 4 2 0 นะครับผมแอดมินจะให้อยู่ที่ 8 วิ่งรูด 2 และก็ 0 สำหรับ 8 นะครับผม 8 มี 8 1 8 2 8 4 8 5 และก็ 8 6 สำหรับ 2 นะครับผม 2 มี 2 1 2 3 2 4 2 5 แล้วก็26สำหรับ0นะครับผม0มี01 04 05 07แล้วก็08สำหรับเบิ้ลนะครับจะมี88 22และก็00สำหรับ3ตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางนะครับผมเป็น451นะครับผมชุดวิน กลับได้6ประตูนะครับผม385 523 705 201มี304แล้วก็820แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ 28 ตุลาคม 2567 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 8 วิ่งรูด 2 กับ 0 นะครับผม สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมมี 82 84 แล้วก็ 86 สำหรับ 2 นะครับผมมี 2 2 1 2 4 แล้วก็ 25 สำหรับ 0 นะครับผมมี 04 05 แล้วก็ 07 เบิ้ล 8822 สำหรับ 3 ตัวชุดวิน 6 ประตู 451 นะครับผม 523 201 304 แล้วก็ 820 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ